สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกาย
พ่ออินครับ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่หัวหินค่ะ
เมื่อคืนเรานอนที่ไหนคะ
ดูสิธานีนี่ดีดี
ดุสิตธานีหัวหินนะคะ
เหรอดีเหรอ
แล้วเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
มันดีมากเลยมันสะอาดมา
บริการเป็นไงคะ
กนอนนุ่มนิ่มมาก
<laughs>
แล้วเป็นไงบริการดีเนาะที่โรงแรมดุสิต
ใช่
ชอบมากเลย
ธานีและแม่แอนนะ
นี่ เก็บอันนี้ไว้ด้วย
ก็ได้ข่าวค่ะว่าเขามีคอนโดเปิดใหม่แล้วที่สำคัญคือการบริการของเขานะคะ มาตรฐานดุสิตธานีเลย
ความสะอาดการทำความสะอาดต่างๆเนี่ยฮะใช้มาตรฐานขอ่งดุสิตธานีค่ะ
ใช เอาจริงๆคือถ้าสมมติพวกเราจะตัดสินใจซื้อคอนโดที่อยู่ต่างจังหวัดสักที่หนึ่งอะไรเงี้ย เราก็ต้องแบบคิดเยอะเนาะ เพราะว่าเวลาเรามาต่างจังหวัดก็คือเราต้องมาพักผ่อนใช่ไหมคะป๊าป๊า
ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามาม่าซื้อคอนโดต่างจังหวัดแล้วจะต้องมาห่วงว่าเฮ้ยจะมาพักแต่ละทีต้องมานั่งปัดกวาดเช็ดถูปัดฝุ่นที่มันหนาเตอะเพราะเราไม่ค่อยได้พักนั่นแหละมันไม่ได้มาเหมือนมาพักผ่อนจริงๆแต่ที่นี่เขา
ไม่ work ค่ะ ไม่ work ค่ะ
เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆใช่ใช่ค่ะ
มี service ทำความสะอาดจากดุสิตธานี เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่ามันคือที่ไหนทำเลมันดีไม่ดียังไงเขามีบริการอะไรที่แตกต่างกันบ้างไปดูกันดีกว่านะฮะ
เออ นั่นแหละวันนี้เราจะกลับแล้วเราขอแวะไปยนนิดนึงค่ะเผื่อจะตัดสินใจซื้อสักห้องสองห้องนะคะป๋าขา
โอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โครงการ dusitD2 Residences ยินดีต้อนรับค่ะ
เดี๋ยวขอแวะเยี่ยมชมโครงการหน่อย
ยินดีค่ะ เดี๋ยวขอเชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
มาแล้วนี่ค่ะลูก
ยังไงขออนุญาตอธิบายข้อมูลโครงการนะคะ ค่ะ โครงการ dusitD2 Residences นะคะ มีทั้งหมด 8 ชั้นเป็น Low Rise นะคะ ที่พักอาศัยเริ่มตั้งแต่ชั้น 2 จนถึงชั้น 8 ค่ะ มีทั้งหมด 364 ยูนิตนะคะ อันนี้จะเป็นคอนเซปต์ค่ะ คอนเซปต์โครงการ แล้วก็จะเน้นมีพื้นที่สวน แล้วก็พื้นที่สระ มีsemi outdoor lobby นะคะ ซึ่งเป็นขนาดใหญ่ สามารถที่จะให้ลูกค้ามานั่งพักผ่อนนะคะ โดยที่เราจะแบ่งเป็น co-working space ด้วย ซึ่งค่ะ
Co-working space ด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือมาแบ่งเป็นพื้นที่ใช้
อืม
Co-working space คืออะไรเหรอ
งาน co-working space คืออะไร ก็คือเป็นพื้นที่ที่จัดเอาไว้ให้ลูกค้าลงมาใช้ได้นะคะ อาจจะมานั่งทำงานเล่นคอมพิวเตอร์ค่ะ
มีฟิตเนสด้วยนะคะ
ว่ายน
มี
เนี่ย
้ำ
ฟิตเนสด้วยค่ะ
ว่ายนำ
ค่ะสระว่าย้น้ำน่าจะใหญ่อยู่นะ
ค่ะสระว่ายน้ำ
อยากมีแบบนี้
ค่ะยังมีแบบนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวซื้อเลยนะคะ
ซื้อ
ซื้อเลย
อ่า
ค่ะ ก็สระว่ายน้ำของเราเนี่ยก็คือจะอยู่เป็น step ลงไปนะคะ จะ slope ลงไปจากชั้นหนึ่งค่ะ ก็คือจะให้ดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็มีสวนมีสระค่ะ
โอเค
ค่ะ
ได้งั้นเดี๋ยวขอขึ้นไปชมห้องเลยดีกว่า
ได้ ได้เลยค่ะ
นี่เกี่ยวข้อง เอ๊ะเป็นกัน
โอ้ใจเย็นไม่ต้องรีบลูก
เมื่อกี้นะขับรถมาคือแบบว่าใกล้ๆนี้มีบูพอร์ตเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใกล้บูพอร์ตทำเลเนี่ยสะดวกมากค่ะอยู่กลางเมืองใกล้โรงพยาบาลซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วข้ามถนนไปเนี่ยเป็นช่วงหาดที่สวยที่สุดของหัวหินเลยค่ะ
อืม โอ้น่าสนใจมากเลย
โอ้ดีเนาะ
ใช่
ค่ะ
ดีเนาะเออทำเลดี
ค่ะ
ตอนนี้อดใจไม่ไหวแล้วขอไปดูห้องกันหน่อย
ใช้ได้เลย
ได้เลยค่ะ
นะ
ค่ะห้องตัวอย่างนี้เป็นขนาดหนึ่งห้องนอนค่ะ29 ตารางเมตรค่ะก็ขนาดพอดี
อ๋ออู้ดูดิดูสิโอ้ มีห้องรับแขกด้วยนะห้องนั่งเล่นค่ะอืมไงอู้นอนเลยค่ะมาถึงก็นอนเลยค่ะเออ
ดีนะเขาก็มีแบบ one bedroom กั้นเป็นสัด
สวย
อืม
เป็นส่วนอะไรอย่างนี้ค่ะ
สวย
สวยไหม
อ๋อมีตู้เสื้อผ้าค่ะ
คือเป็นคอนโดที่ห้องน้ำกว้างมาก
อ่าห้องน้ำกว้างจริงๆนะเออดูโซนอาบน้ำสิ
จะบอกให้ แล้วแบบมีการกั้นเป็นส่วนอะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อย
มีสบู่ให้ด้วย
ดี ไม่เกี่ยวสบู่ไม่เกี่ยวมั้ง
<laughs> อืม
ไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องครัวกันดีกว่าค่ะห้องครัวนะคะเนี่ยค่ะนี่เลยเขาก็จะมีแบบ
อืม อืม โครงการให้อะไรกับลูกค้าบ้างคะ
โครงการก็ให้เป็นแบบ fully furnished เลยค่ะ
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอที่เท่าที่เห็นเลยเหรอครับอืม
ใช่ค่ะ
ตู้เย็นไมโครเวฟอะไรอย่างนี้มีไหม
ให้ทุกอย่าง ช่วงนี้มีโปรโมชั่นค่ะที่เราจะให้ด้วย
โอ้
ค่ะ
งั้นแบบว่า
อืม
แล้วตู้เย็นนะแล้วของกินนะ
ต้องรีบตัดสินใจแล้วค่ะ
อ๋อของกินไม่เกี่ยวของกินไม่เกี่ยว
ของกินไม่เกี่ยว ของกินไม่เกี่ยวค่ะ
ของกินหนูต้องไปซื้อเอาเองนะฮะเกสค่ะ
แปลว่าจริงๆก็เกือบจะพร้อมเข้าอยู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่า
สร้างเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ประมาณสร้างเสร็จเมื่อไหร่อะครับ
สร้างเสร็จเนี่ยปลายปีหน้าค่ะเข้าอยู่ได้เลย
อืม ปลายปี2019
ปลายปี 2019ค่ะ
อ๋อโอเค
แล้วทั้งหมดห้องมีกี่ type คะอย่างเงี้ยเป็น one bedroom 29 ตารางเมตร
ใช่ค่ะมีเริ่มตั้งแต่สตูดิโอ 26 ตารางเมตรค่ะ 1ห้องนอนเนี่ยจะมี
อ่าฮะ
3 แบบก็คือ 29 33 แล้วก็ 41 ค่ะ
สวยอ่ะ
อืม
ก็มีหลายขนาดอยู่เหมือนกันอยากแอบรู้
ใช่
นี่มันปิดตรงนี้
ราคาแล้วค่ะเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะเนี่ย
เริ่มต้นเนี่ยสตูดิโอ 1.9 ค่ะ
1.9 ล้าน fully furnished
ใช่เท่านั้นเอง Fully Furnished หาที่ไหนไม่ได้แล้วแถมยังมีโปรช่วงนี้ด้วยนะคะ
อ๋อ
1.79 เท่านั้น
เวลามาพักแต่ละทีหมาม่าต้องมาทำความสะอาดทุกครั้งไหมเนี่ยป๊าป๊ามันก็ไม่เหมือนการพักผ่อนปะคะ
โอ้ไม่ต้องทำความสะอาดเลยค่ะเรามีบริการนะคะตามคอนเซปต์ของเราเลยค่ะสะดวกนะคะสบายสะอาดแล้วก็สนุกค่ะ
อืม
ค่ะ
ยังไงคะ
น่าสนใจมากเลย
ถ้ากังวลเรื่องทำความสะอาดเนี่ยทุกครั้งที่เข้ามาพักเนี่ยโทรกริ้งเดียวค่ะมีบริการขึ้นมาทำความสะอาดไว้รอต้อนรับคุณลูกค้าเลย
อ๋อที่บอกว่า
อ๋อ
ค่ะ
เป็นการบริการทำความสะอาดระดับโรงแรมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้มั่นใจได้เลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ปะ
เขาบอกว่าจะอยู่สบายเหมือนอยู่บ้าน
ใช่ค่ะแล้วเราก็ไม่ต้องแบบเหนื่อยมาต้องทำอะไรก็ได้ไม่ต้องเหนื่อยใช่ไหมคะเพราะว่า
<laughs> อ่า
เวลาเราจะมาพักผ่อนแต่ละทีอ่ะคือเราก็อยากจะมาถึงแล้วทิ้งตัวเลยใช่ไหมไม่ใช่มาต้องมานั่งเหนื่อยทำความสะอาดอะไรเงี้ยเอาให้ได้มันแบบ
อ่า อ่า เหมือนอยู่บ้านแต่มาตรฐาน
ใช่เหมือนอยู่บ้านมาตรฐานโรงแรมเลย
แต่มาตรฐานโรงแรม
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช้ มาตรฐานของที่ไหนฮะ
อ๋อเป็นของดุสิตเลยค่ะ
อ๋อที่มาพักมาดีงามค่ะ
พักมานะคะมั่นใจได้เลยค่ะ
เพราะว่าเป็นไงคะความสะอาดนี่เป็นสำคัญเนาะ
เป็นสิ่งสำคัญเลยเพราะว่าเรามีครอบครัวมีลูกใช่ปะเราก็ไม่อยากให้ลูกต้องนอนอมฝุ่นอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะถ้าเรามาแล้วทำเอง
อืม <laughs> พูดอร่อยไหมอยากลองดูไหมเออ
ถ้าเราต้องมานั่งพักผ่อนแล้วถ้าเรามีบริการ service ที่ดูแลทำความสะอาดได้แบบมีมาตรฐานแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่เบาใจและสบายใจพ่อแม่ยุคใหม่อย่างเรานะคะ
อ๋อ
แล้วนอกจากนี้ยังมีบริการอะไรอีกบ้างไหมคะ
ค่ะอย่างที่แจ้งคุณแอนไปนะคะก็นอกจากมีบริการทำความสะอาดแล้วนะคะก็ยังมี laundry นะคะไม่ต้องซักผ้าเองค่ะโทรเรียกค่ะได้เลยค่ะแล้วก็มีบริการช้อปปิ้งหรือว่าโทรสั่งอาหารมาได้
ดีเลยค่ะ
ฮะ
เลยมี concierge service ค่ะ
โหยเหมือนอยู่โรงแรมจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
คืออย่างนี้แปลว่าถ้าแบบร้านอาหารไหนคิวยาวๆแอนก็ไม่ต้องไปต่อคิวอะไรอย่างนี้เลย
ไม่ต้องต่อคิวเลยค่ะ โทรยกหูนิดเดียว
Oh my god เอ้ย
โอ้มีบริการ
ค่ะ
concierge เหมือนโรงแรมเลยนะคะ
เออ
ใช่ค่ะถ้าคุณ
อืม
แอนซื้อ
Oh my god.
ที่
Oh my god.
<laughs> โอ้ my god โอ้ my god
อ่ะแล้วถ้าสมมุติแอนแบบตัดสินใจจองตอนนี้เลยมีสิทธิพิเศษอะไรให้อีกบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็จะได้เป็น member ของดุสิตค่ะเป็น Elite นะคะ
อ๋
ระดับ elite
อ
ใช่ระดับ
เลย
Elite ค่ะก็คือได้ส่วนลดค่ะของบริการโรงแรม 15%ห้องพักนะคะแล้วก็มีส่วนลดสปาส่วนลด laundry ค่ะได้แบบว่า
อ่า แล้วถ้าแบบขี้เกียจทำอาหารเช้าที่คอนโดตัวเองวิ่งไปกินที่ดุสิตได้ไหมได้ส่วนลดเหมือนกัน
full เลย ได้เลยค่ะได้เลย
อ
โอ้โหเรา
ค่ะ
ืม
เพิ่งไปจัดเต็มอาหารเช้ามานะคะโถอาหาร
โอ้อาหารมีอาหารไทยอร่อยมากค่ะอาหารไทยอร่อยมาก
อ๋อค่ะ
เฮ้ยดีอย่างนี้ ต้องรีบตัดสินใจแล้วล่ะป๊าป๊า
อืม เอออ่ะเดี๋ยวสงสัยต้อง ตัดสินใจด่วนๆแล้วนะฮะ
ยัง ไม่พอแอนจะบอกว่าแถวเนี้ยช่วงเนี้ยหลายๆคนก็คงจะรู้ว่าหัวหินเนี่ยมีการเจริญเติบโตทางแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างสูงใช่ไหมคะ
ยังไม่พอ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะสวนน้ำเปิดใหม่ร้านอาหารเปิดใหม่หรือที่เที่ยวเปิดใหม่เพราะฉะนั้นมันรองรับแบบความต้องการที่มาพักนี่คือไม่ว่าเราจะซื้อมาอยู่เองเพื่อพักอาศัยพักผ่อนเราก็สามารถซื้อลงทุนเพื่อเป็นปล่อยห้องเช่าได้
อ๋อ อ๋อ เออถามนิดนึงสิครับเห็นถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มาเองอย่างเงี้ยเราต้องมานั่งเปิดกุญแจยังไง
ค่ะ ค่ะ อ๋อเราก็จะมีเป็นระบบค่ะของเราเรียก
อ่า
Dana Lock เป็นแอปพลิเคชันผ่านมือถือค่ะสามารถส่งแอปพลิเคชันเนี้ยให้กับ
ฮะ
คนที่จะเข้ามาพักได้เลยแล้ว
อ๋อแปลว่าไม่ต้องส่งกุญแจต่อๆกัน
ฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเฮ้ยไม่เคยเห็นเลยระบบนี้
ทันสมัยมากเลยผ่านสมาร์ทโฟนโอ้โห
ค่ะ ใช่กำหนดช่วงเวลาได้ด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัย
อ๋ออย่างเช่นสมมุติแอนซื้อปล่อยเช่า
ค่ะ
แล้วเสาร์อาทิตย์หน้านี้จะมีลูกค้าแอนมาเช็คอินอย่างนี้แอนก็ตั้งระบบว่าไอ้มือถือของลูกค้าคนเนี้ยกำลังจะเข้าสามารถผ่านเข้าออกทุกส่วนของคอนโดเรา
ค่ะ ค่ะ
อ๋อหรือจะ
ได้
ใช่ค่ะ
ให้ญาติมาหรือจะอะไรมาก็ไม่ต้องมาเปิดเองนะคะ
ใช่ค่ะถูก
อ๋อแล้วดีตรงที่คือล็อกวันได้ไงมัน
เออ
ค่ะ
ก็ตามวันที่เข้าพักได้พอดีเลย
อ๋ออู้
ค่ะ
โอ้โห
ดีนะปลอดภัยด้วยนะคะ
เก๋กูดมากเลยค่ะ
เออ อืม
แหม่เยี่ยมจริงๆเลยค่ะ แล้วใครนะคะอยากได้คอนโดที่แบบพักผ่อนสบายเหมือนอยู่บ้านนะคะแต่ได้รับการบริการที่แบบว่าเหมือนเราอยู่โรงแรมนะคะก็สามารถมาเยี่ยมชมได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณฝนมากเลยค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
อย่าลืมนะคะใครสนใจนะคะก็มาได้ที่dusitD2 Residences หัวหินนะคะ วันนี้มาดามแอนขอตัวลาไปก่อนบ๊าย
อ่ะบ๊ายบายค่ะทุกค
บาย
น <laughs> เด็กๆวุ่นวายใหญ่เลย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย